ลุงอาบน้ำอีกแล้ว
อาบน้ำอีกแล้ว
ค่อยลื้อ ลุงเหยียบคันลง
เหยียบผ่านไปนู้น มันมานี่ มานี่
อู้ดึงผักล้มอย่างนี้มันต้องใหญ่นะ
ก็ต้องใหญ่นะดูดังตีนยวบๆอยู่
ไซส์ ยี่สิบกว่าทีเถอะ คลองนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลยในยี่สิบเนี่ย ขอให้เห็นมั่ง ในงานนี้ เป็นลุงน้อยนั่นนี่อ่ะ
ไม่ได้น้อยเนี่ย
<laughs> งานเยอะจริงๆนะ วันนี้ วันที่เราได้ปลา เกือบพุ่งพวดขึ้น เจอยัง
ดึงแบบนี้
เจอละ
เดี๋ยวละ
จับละ
ดึงจังเลย
ทั้งคู่
เที่ยง น่าจะผูกหางดีไหม
ผูกหางอยู่
ปลอดภัยไหม
ผูกหางอยู่แล้วใช่ไหม
ปลอดภัยไหม
มันใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่อยู่เท่าเท่ากัน
เท่ากันไง เราก็ผูกก็ได้เพื่อความปลอดภัย
ให้ไว้ก่อนดีกว่าเนาะ
เข็ดแล้วดิ
นั่นนี่
เจ๊เลยดิ
<laughs>
อันนี้ไหน
ลุงไปได้ทั้งคู่ มันประกบกันมา
หายไปเลยเชือก โอ้ นี่นะ
อืม นั่นแหละ
กว่าจะได้แต่ละตัว ต้องใช้ความชำนาญ
ใช่ ใช้
ทักษะสูง
ความ ใช่
ใช้เวลาประมาณเป็นสิบนาที
เวลา
แต่สู้ขโมยไม่ได้ครับ
ขโมยแป๊บเดียว
<laughs> ขโมยไม่ถึงนาทีก็ไปแล้วจ้า
<laughs> เอาปลาไปแป๊บเดียวเองแต่อย่างนี้ขโมยก็เอาไปไม่ได้ใช่ไหม
ต้องรอต้องให้ลุงน้อยไปเรียนวิชานู่นนะ
เออจะได้แบบ
<laughs> ไวๆ
มาเอาปลาขึ้นไว มัด
สองเส้น เอาด้วยอันนี้ด้วย
อืม
ดึงอันนี้ด้วย
นึกว่าจะเอาไปมัดอีกเส้นนึง
ไม่เอา
<laughs>
เล่นซะโยงทั้งตัวเลย
ไม่เอาละ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ระวังมีด
มีดนะครับ
สองเส้น
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ
อ่ะ เดี๋ยวลุงไปปรุงแต่งอีกนิดนึงเสิร์ฟได้
<laughs> มัดออมต่อเปล่า ใหญ่ว่าสำลักน้ำ
ขับแล้วดำน้ำไม่ได้
ใช้แรงคนแก่วะเนี่ย
นอนแป๊บข้างในลูกมัน
มาแล้ว มาโอ้โหสามโยงครับ
มาทั้งโยง
อืม สวยงาม
อุ้ยใหญ่อยู่นะ
อยู่นะ อุ้ยใหญ่อยู่นะเนี่ย
ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ใหญ่อยู่นะเนี่ย อุ้ย
ติดเงี้ยง
เป็นไงแล้วเนี่ย
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่
น้อยนะเนี่ย
ลุงน้อยนะเนี่ย
น้อยนะเนี่ยเบ็ดน้อยเนี่ยโอ้โหเป็นไงแล้วแม่ว้าว
เออเว้อ
มีคนช่วยอะดิ
เฮ้ย
ตอนที่แล้วจะถึงเรืออยู่ละ
วิมีเพื่อนด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ต่อ
รอยโดนถูต่อ
แกะแล้วนะแกะแล้วนะ
หักมันพี่
เออนะพับจิกแรงๆจิกแรงๆพับจุกเข้าไปนงกระเดือกจุกเออมันถึงจะไม่นี่
เอ้ย อุ้ยใจ เท่าไหร่
เกือบเกือบไปแล้วเนี่ย
เกือบไปแล้วนะ
เออ
ปั๊ม
ผิดที่
จิกจิกเข้าไปลึกๆไม่งั้นมันงับได้
เข้ากันไหมเล่าท่านผู้ชม
ใหญ่กว่าหน่อย
ดูดูดูใหญ่กว่าเนาะ
สามแต้มแล้ว
สามแต้มแล้ว
อ่า
เอ้ยโอเคครับโอเคโอเค
แจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
เดี๋ยวดูกัน
ไม่พลาด ไม่ขังไว้เรา
ไม่ติดไม่ติดดีแล้วเอาขึ้น
เอาละครับ
อ่ะมันมีกออยู่ข้างล่างนี่นะ
ท่านผู้ชม
ไม่ติดเสย
เสื้อแดงนี่เขาหมานจริงๆ
อืมใหญ่นะเนี่ย ยุบยุบเนี่ย ตะขอทุกรอบ ใหญ่นะเนี่ยใหญ่นะเนี่ย
อือฮึ
ใหญ่นะเนี่ย เมย์ระวังปลายคัน ตีหน้าให้นะ โอ้โหใหญ่เนี่ย
ใหญ่แล้วเนี่ย
ใหญ่กว่าพวกอีกใส่สิบใส่สิบ
เป็นไงแล้วเป็นไงแล้วท่านผู้ชม
ใส่สิบบวก สิบบวกอีกแล้วอ่ะ
เอาเลือดเหลือมาหน่อย ดูนะครับ
เลยดึง
นี่สิบบวกนี่สิบบวก
อะไร
ปัง
โอ้ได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 ้
เอาเลยครับ
ปังไปแล้ว
จะได้มันหมานกับเขาหน่อย นี่
คันคันเคาะหัวฮะ
คันเบ็ดเจอคันเบ็ดเคาะ
เคาะปากหนูนะลุง
จะได้มันหมานกับเขาหน่อย
นี่ครับท่านผู้ชมสิบ
โอ้โห
บวกสิบบวก
บับ
โอ้ย
อู้ดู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 ในเรือ อาการนี้
อะไร
กระแทกตูดดีกว่ามั้ง ปัก
อุ้ยเป็นไงแล้วเนี่ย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 เห็นไหมน้อง เป็นหวัดเลยกู
ปลาหมอเราว่าไงจอย
ฮะ
ปลาหมอเราว่าไง
มันบอกไปไง
ปล่อยเขาก่อน
สู้ไปได้
ปล่อยเขาก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต้มเขาสี่ปลาหมอเรายังไม่ได้ดูสักอันเลย
นี่ เห็นนั่นแน
อ่า
่
แล้ว เราหกแต้มนี้เราชนะนะแต่ลุงก็ยังไม่บอก
<laughs>
พับปากเลยอย่าจะจับงั้นลุงมันงับมือ
ดูเขาทำ
ลุงไปแง่ปากบนมันมันก็จะงับมือสิ ลุงลองจับปากล่างแล้วพับจะจิกเข้ากระเดือกคอมัน
ครีมนะฮะ
เออโง่จริง
<laughs> ผมไม่กล้าพูด <laughs> ผมนึกในใจอยู่
<laughs> พูดเอง
ไอ้นี่มับวะเนี่ยเห็นไหม
<laughs> อ่าเอาอีกแล้วมัฟอีกแล้ว
มาอีกแก
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
ไม่ใช่ขาว
อ๋อครับ
อ๋อ
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าโอ้
ครับ
เป็นไงแล้ว
ยสวยไปแล้วนุ่งน้อยเนี่ย
ลุงนอนนั่นเนี่ยเอ้ย
นี่นี่ นี่
แจ๋ว
นี่ก็เยอะแล้วเนี่ยเนาะ
เยอะนะ
วันนี้ทำไมวันนี้ลุงรวยเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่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 ดูเรียงดูเรียงสวยไหม เนี่ยยังอยู่ยังอยู่อีกห้า
เป็นไงถ้า ถ้าผมไม่เอางานงานนั้นมามาหยอกลุงแล้วลุงไม่ได้มางานนี้นะเนี่ย
จะไปอยู่แล้ว
ดูสมั่งทิน
ลุงจะไปอยู่แล้วลุงอ่ะ
ทิน ทินทินใครทินใครรู้สมั่งอ่า
ใครกินใครกินใคร
ไปไปไปเดี๋ยวไอ้ทางใต้พวกไปหมด
ไปเดี๋ยวข้างใต้เขาเอาไปหมด
อ่าโอเคครับ
อ้าวลากออกมานี่เหรอ
เอ้า ให้มาอยู่กลางๆ
เดี๋ยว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 
น้องๆเปล่า
น้องๆก็
น้องๆเปล่า
ใหญ่ไง
ดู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  ดูมือมือมือดูคันดูคันท่านผู้ชมดูคันดูคัน คันคันคันลุงน้อยเนี่ยคันลุงใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่นะ เฮ้ยขาวอีกแล้ว
แล้วเป็นไงเรา
โอ้ย นั่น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 
นั่นนั่นนั่น
อย่าอย่าอย่าทำ
อย่า
จะเอาจะโดดก็เอาเลยโดดคนเดียว
อย่าอย่า อย่าเล่นแบบนี้ อืม อืมอืม อืมน่าใจเราตามไปเอา เราตามไปเอา อืม
อย่างนี้อย่างนี้ ต้องโชว์ฝีมือพลังเนี่ยเทพเป็นไงแล้วหมอยังไม่ได้ตักตัวเงื้อ
ยังตบตบปลายบิดไปแล้วตบปลายบิดไปแล้วหนึ่งตัว
ฮะ
ตบปลายบิดไปหนึ่งตัว
ปลายบิดเลยไง
ใช่ แกะขอเบ็ดออก
แล้ว
เอามือเอามือล้วงปากเนี่ย
มีดมา
ไอตัวนี้ฮะ
มันมาล้วงปากที่เข้าบึกเลยเมื่อกี้นี้
ครีมนะครีมที่ตีน
ตีเบ็ดเลย ไม่ได้หรอกมั้ง
ขิง
มันเหนียวอ่ะ
เข้ากันให้เข้ากัน
อ้าวครีม
ถึงว่าปลาค้ามันถึงไม่ติดอะไร
อย่าล้วงลึกล้วงลึกติดอีก
ถ้าไม่ไม่กินของลุงก่อนน่ะโดนปลาหมอไปแล้ว
<laughs> ใช่
โอ้โห
มันไม่มากินของลุงก่อนโดนปลาหมอไปแล้ว
ท่านผู้ชมฟังเถอะ สองคนนั่นฟังฟัง
ออกแล้ว นี่ดูผล่งาน
นะ นี เป็นไงล่ะ
ผลงานผลงานเป็นไงล่ะ
เป็นไงเป็นไงเล่า
ไงเล่า
เป็นไงเล่า ฝีมือนะเนี่ย
นั่นแหละ แจ๋วเลย
ฝีมือนะเนี่ย
เดี๋ยวรอดูของผมใจเย็นๆนี่
เฮ้ย หมอครับ ยันต้อมลงมาหมอ
ใช่เดี๋ยวก่อน
ดูที่จะสู้ลุงน้อยได้เปล่า
มันจะมาขายหน้าตัวเองอีกนะ ผมมาลงเองผมได้เยอะนะ
เหรอ
ผมลงเองผมได้เยอะ ไปลุยต่อครับ ไม่หมานแท้ อยู่ไหม อยู่อยู่นั่นแน่ หมานจริงๆวันนี้จะเต็มเรือให้ได้เลยอ่ะ
ว้าว
โอ้นู่นนู่นนู่นคันนู่นลุง กระตุกกิ่งไม้จอกจักเลยอ่ะหรือไปได้หรือไปได้หรือผักไปได้
มันอยู่โน่นแล้ว
เออหรือผักไปได้ เนี่ยมันพันปลายเนี่ยอยู่ หรือผักไป ขอนั่งร่มสักหน่อยร่มมันร้อน นี่ไง หางไป เดี๋ยวกล้องผมก่อน มันไม่เต็ม กี้มันยังดึงแรงอยู่เลย ไปไหนแล้ว
ดึงมั้ย
อืม
เออดึงอยู่
อ๋อดึงอยู่ใช่ไหม
ดึงอยู่
ตะขออยู่นี่
อ้าว
ไม่เอาตะขอไปด้วย
ไอ้เบี้ยไว้นะไม่ให้ลุงน้อยหน่อยดิ
อื้อหือ
เขาเนี่ย
ยืดขึ้นนะ
อยู่ตื้นจังวะ เขาอ่ะ
เอาไหม
อยู่ตื้นจัง
หันมาหาลุงด้วยว่าไปไหน
จะโผล่ได้ไหม
อ่าดึงอยู่ ไอ้ขาวเหรอจักเหมือนไอ้กดอ่ะ
อืมว่ะ
ไอ้กดไม่ใช่ไอ้ขาวหรอก
ไอ้เขา ไอ้เขาจับ
จับหาง
จับ
ช่วงใบหูมันนะนะ แต่มันจักจักเหมือนไอ้กดอ่ะ โดนยัง ยังไม่โดน
โดนแล้ว เอ็งแกะเอ็งแกะตรงนั้นแล้วก็
โดนแล้ว
เอ็งเอ็งเอาเรือมาฝั่งนี้ได้ไหม
อ้อมไปนู่นนะ
เออ
แป๊บนึงจับไว้นะ
เรือน้อยอย่างนี้
นั่นแหละมันไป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 แล้วผมแกะผมแกะแล้วแต่มันไม่ไป มีดก็ไม่ได้เอามา ยกขึ้นได้ไหมนะ
นะได้
อ่ะยกขึ้นมาเลย โอ้สวยด้วย
เป็นไงเราเป็นไงเรา ใช้แรงคนแก่นะ
เป็นไงเรา
เขาอีกแล้ว <laughs> ลูกต้อมไปแล้ววันนี้
ถ้าถ้าถ้าไม่กินถ้าไม่กินของลุงน้อยก่อนก็
เรียบร้อย ว้าย
เป็นของเราเหมือนเดิม
ใช่เอาไปกินของลุงก่อนเสร็จเราเหมือนเดิม
โอ้โหคราวนี้เราก็ต้องไปรูเก่าดิ
อาหารกลับทางเก่า
ออกทางเก่า
สไลด์เลยสไลด์ขึ้น
ออกทางเก่าครับ
นี่ เต็มเรือเต็มเรือเต็มเรือ
เต็มเรือ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช้แรงคนแก่ครับท่านผู้ชม ลุงน้อยดำน้ำอย่างเดียว
อุ้ย
อุ้ย เกือบไปแล้ว
ไม่เกือบว่ามันตีหัวแล้ว
ฮะ
ตีแล้ว
มันตีแล้ว
ดีนะมันเป็นไอ้เนี่ย
อย่าไปเชื่อว่าตีหัวแล้วตรงนี้
ใช่
นี่
เขานั้นตีหัวโดสามปาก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  ปรากฏว่าโดดน้ำไปเลย
คนละเรื่องคนละเรื่องแต่ความหมายเดียวกันเอ้ยคนละความหมายแต่คนละเรื่องเดียวกัน
โดดน้ำไปเลย
ไอ้นั่นมันตีหัวหนู
เออตีหัวเอง
มันสะบัดตีหัวหนูนะ
เป็นลำ
เป็นไงคุยคนละเรื่องความหมายเดียวกัน
เออตรงนี้มีไหม ไม่ใช่กินตรงนี้ตัวนะ